สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับสวนสานิตบอนสีกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่ในสวนกันเช่นเดิมนะคะ ก็พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมแม่พันธุ์แล้วก็พาชมต้นลูกนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่ใบแข็งก้านแข็งนะคะ ฟอร์มกอยังมีเหลือแบ่งอีกหนึ่งกอ ใครสนใจก็ทักมาถามได้นะคะ หรือว่าใครสนใจสี่นิ้วนะคะ สุนทรภู่ใบแข็งนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่ง ห้าสิบบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วสุนทรภู่ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะไม้กระดูกนะคะ มันจะเข้มชัดนะคะ ตัดกันดีนะคะ ก็คือจะเห็นเส้นชัดนั่นเองนะคะ อันนี้สาวโพธารามนะคะ ไม้กัดขาวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งต้นลูกอยู่ที่ สี่สิบบาทนะคะ เป็นไม้ค่อนข้างใบแข็งเหมือนกัน แล้วก็ตอนเด็กจะเขียวนะคะ ตอนโตก็จะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆ จนเป็นไม้ขาวทั้งใบนะคะ นี่ค่ะ พามาดูต้นแรก อันนี้คือดาราลายนะคะ ดาราลาย เวลาโตจะกัดประมาณนี้ค่ะ ตอนเด็กๆจะเป็นใบประมาณนี้นะคะ นี่ ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆค่ะ มีเม็ดกระจายทั่วใบนะคะสำหรับดาราลายตอนนี้นะคะ ต้นลูกมีแบ่งอยู่ที่ หกสิบบาทนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะ ดาราลายนี่ค่ะ อันนี้เป็นสุโขทัยนะคะ เป็นสุโขทัยใบไทยตัวเก่าหรือสุโขทัยหนึ่งนั่นเองนะคะ จะเป็นโทนออกสีชมพูนะคะ สีสวยมากนะคะเนี่ย นี่อันนี้กำลังออกดอกกันอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีแบบไม่ด่างนะคะ ไม่ด่างเขาก็จะมีเม็ดขึ้นทั่วใบนะคะ เม็ดอ่าสีชมพูนะคะ เพียงแต่เขาจะไม่ด่างนะคะ นี่จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นปีกนางฟ้านะคะ ปีกนางฟ้าก็จะเป็นโทนขาวนะคะ แต่ก้านเขาจะออกสีสายบัวนะคะ ตัวนี้ปีกนางฟ้าก็จะมีแบ่งอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะคะ ตอนนี้มีไซส์ห้าสิบแบ่ง ใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ ปีกนางฟ้า นี่ค่ะ ตอนนี้ม่านนางพิมพ์กำลังกัดสวยเลยนะคะ นี่ ถ้ากัดชมพูก็จะชมพูทั้งใบเลยนะคะ อันนี้เหลืออีกนิดนึงใกล้จะกัดเต็มแล้วนะคะ นี่อันนี้ใบล่าสุด สวยมาก อันนี้เป็นไม้เก่านะคะ ไม่ทราบชื่อนะคะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ ตอนเด็กจะเป็นใบยาวเขียวทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็กัดลายมา อันนี้นะคะ มีแบ่งออกไปบ้างแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้พาลีลังทวีปนะคะ พาลีลังทวีป ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ไม้ตัวนี้ อันนี้หนูจะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วก็เริ่มกัดลายมาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่าลายสวยๆเลยนะคะ พาลีหลังทวีปค่ะ นี่เลยนะคะ ไก่นะคะ ตัวนี้คือไก่มเหสวนนะคะ ไก่ตัวนี้จะเป็นพื้นออกสีเขียว แล้วก็มีจุดชมพูนะคะ นี่ตอนเด็กๆจะเป็นแบบใบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือเม็ดจะยังไม่เชื่อมกัน ถ้าโตเต็มวัยจะประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือพื้นจะแบบเม็ดเชื่อมจนเป็นสีชมพูเลยนะคะสำหรับไก่มเหสวนเนี่ยหนูไปเช็คต้นลูกให้ก่อนนะคะ ถ้ามีนะคะ หนูจะแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่มเหสวนเนี่ยค่ะ เวลาโตขึ้นสวยนะคะ ตัวเนี้ย นี่ค่ะ ไม้เก่านะคะ ตัวนี้ก็ไม้เก่า นี่ค่ะ อันนี้กันหาชาลีนะคะกำลังออกดอกกันเลยนะคะนี่พ่อหน้ามาส่งไว้เมื่อคืนแล้วนะคะ ตัวนี้กันหาชาลีนะคะ สวยมากนะคะ เวลากัดเต็มตอนโตนะคะ ตอนนี้จะมีแต่ไซส์ใหญ่แบ่งนะคะ เผื่อใครสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ กันหาชาลี อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ สีสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ลูกไม้เขาจะมีหลายโทนหลากหลายสีสันนะคะ ไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่นะคะ อย่างอันเนี้ยเป็นแดงก็จริงแต่ว่ามีเขียวเกือบทุกใบเลยนะคะ เขียวเป็นจุดๆด้วยนะคะ นี่ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นสุนทรภู่นะคะ ข้างสุนทรภู่ตรงนี้จะเป็นอัมพรนะคะ สุนทรภู่อันนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะเผื่อใครสนใจสุนทรภู่เขาจะเป็นไม้ใบแข็งใบทนนะคะ ตัวนี้เขาจะออกพื้นเขียวแล้วก็เหมือนฉาบชมพูไว้อะค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าจะพื้นเขียวก็จะเด่นเลยนะคะ นี่ใบแข็งๆนะคะ สุนทรภู่มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะ นี่เพิ่งเห็นค่ะ มีหูใต้ใบด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ไม้ตัวเนี้ย อ๋ออันนี้คือเพชรเจ็ดสีแบบไม่ไม่ด่างนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ สวย นี่นะคะ พาไล่ชม นี่ก็ไก่มงคลนะคะ จอมค่ะ เพิ่งเหลือใบเดียวนะคะ เพิ่งฟื้นงอกออกมานะคะ ไก่มงคลตอนนี้มีแบ่งแปดสิบบาทนะคะ อันนี้นกสดายุนะคะ ปลายใบแหลมแบบนี้นะคะ กัดออกสีส้มๆนะคะ เวลาโตขึ้นนี่ค่ะ นกสดายุก็จะมีแบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้นอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะ พามาชม นี่ค่ะ อันนี้เพชรสีนินนะคะ อันนี้ไซส์โตแล้วนะคะ แต่หนูยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใบแข็งก้านแข็งมาลายสวยมาแล้วค่ะ อันนี้คือเพชรสีนินนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวยาโคนต้นหนูถอนให้นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ ใบหอกตัวนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับใบหอกน้ำตาลลายๆแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะก่อนนี้จะเป็นบรรดาดารานพรัตน์นะคะก็จะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะด่างป้ายมาสวยแล้วนะคะอันนี้สยามเมืองยิ้มนะคะสยามเมืองยิ้มเปิดด่างมาเรียบร้อยนะคะอันนี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับสยามเมืองยิ้มเนี่ยค่ะสีสวยมากนะคะแล้วก็เป็นไม้ที่เป็นออกทรงถ้วยด้วยนะคะนี่ค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะจะเป็นลูกไม้ด่างนะคะตัวเนี้ยเปิดด่างมาแล้วนะคะใครสนใจโทนสีนี้ก็สวยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละเก้าสิบบาทนะคะนี่ เลือกเปิดด่างสวยๆให้ทุกท่านเลยนะคะมันจะออกเป็นสีโทนส้มแดงนะคะตัวเนี้ย นี่นะคะมันจะออกแบบแดงๆอมส้มนิดนึงนะคะอ่าอันนี้จะเป็นวิจิตรจินดานะคะวิจิตรจินดานี่ใครชื่นชอบไม้เก่าไม้กระดูกนะคะตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะป้ายเปิดมาแล้วค่ะอันนี้ขออยู่ที่ราคาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับวิจิตรจินดานะคะรับไซส์ไหนราคาไหนแจ้งได้เลยนะคะอันนี้นางมนโทนะคะโทนชมพูนะคะใครรับนางมนโทนะคะตอนนี้มีไซส์หนึ่งร้อยแบ่งแล้วนะคะเริ่มชมพูใบผิวมาแล้วนะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอ่าสำหรับใครที่รอรวยล้นฟ้าอยู่นะคะรวยล้นฟ้ายังเพิ่งมีไซส์นี้นะคะแต่ถ้าใครรับนะคะหนูให้ราคาพิเศษห้าสิบบาทนะคะสำหรับสี่นิ้วไซส์นี้นะคะนี่ค่ะกำลังโตเลยนะคะหงดรุณนะคะไซส์นี้เริ่มกัดมานิดๆนะคะใครรับนะคะขอหกสิบบาทนะคะสำหรับหงดรุณไซส์นี้นะคะเขาก็จะเริ่มกัดลายมาเรื่อยๆนะคะแต่ต้นจะย่อมกว่าหน่อยนะคะ นี่มีให้เลือกเพิ่มอีกหนึ่งไซส์นะคะสำหรับหงดรุณหกสิบค่ะอันนี้จะเป็นสีกาญจนาภิเษกแผงเขียวนะคะตัวแผงเขียวเดี๋ยวเขาจะมีจุดขึ้นปกติเลยนะคะแต่พื้นเนี่ยเขาจะออกสีเขียวอันนี้ให้ไปราคาเอาไปสามสิบห้าบาทนะคะน่าจะมีต้นเดียวนะคะตัวนี้อันนี้จะเป็นไม้ป้ายบอนเก่ามีชื่อว่ามหาราชนะคะเป็นแบบป้ายชมพูสวยๆเลยนะคะตัวนี้ก้านก็ออกโทนแดงๆด้วยนะคะขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมหาราชนะคะไม้ป้ายค่ะตัวนี้อันนี้ลูกไม้นะคะลายเปิดคล้ายๆกันเลย หนูให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไปคู่นี้ขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบบาทดูดิคะทรงใบสวยมาก นี่ นะคะให้ได้คู่ไปเลยนะคะได้สองต้นเก้าสิบบาทค่ะ อันนี้เจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้วอันนี้เปิดด่างมาเรียบร้อยนะคะอยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับเจ้าปอแก้วค่ะ นี่นะคะ สีออกหวานๆโทนชมพูแล้วก็เปิดด่างขาวมาค่ะตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีธนนชัยนะคะ สีธนนชัย ไม้ตัวนี้ไม้เก่ามีหูใต้ใบนะคะ ลักษณะทรงใบคล้ายๆพวกพญาหงส์นะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป อ่าหนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีธนนชัยค่ะ มีหูมาแล้วนะคะ ค่ะสำหรับ ท่านใดนะคะ มีสอบถามเข้ามาหนูไม่ได้จัดกล่องสุ่มนานแล้วนะคะ หรือว่ากล่องของขวัญนั่นเองนะคะ ก็จะเปิดรับกล่องสุ่มนะคะ ตอนนี้มีราคา สองร้อยห้าสิบ กับ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ใครสนใจกล่องสุ่มแบบไหนก็สามารถแจ้งได้นะคะ ราคาเท่าไหร่ กล่องสุ่มนะคะจะเป็น ทางสวนสุ่มไม่ให้นะคะ สุ่มสายพันธุ์ไม่ให้ ใครสนใจก็สามารถระบุได้เลยนะคะว่าอ่าพี่เอาราคา สองร้อยห้าสิบ หรือว่ารับราคา สามร้อยห้าสิบ มีงบเท่าไรสามารถตั้งมาได้เลยนะคะ ต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้ภายในสวนที่ทางสวนใส่ไว้ให้ในกล่องสุ่มนะคะ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าราคามันจะถูกกว่าเราซื้อแยกต้นนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ เดี๋ยวไงหนูมาแจ้งรายละเอียดไว้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้หมอจินดานะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ จะเริ่มชมพูกันมาแล้วนะคะ หมอจินดาค่ะ อันนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ใครชอบสีแดงนะคะ แดงจริงๆตัวเนี้ย แดงเงาเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ช่อใบสวยมากนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ตั้งช่อดีนะคะ สีแจ่ม อันนี้ขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาท เป็นลูกไม้นะคะ รหัสตัว วาย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยักษ์ปักหลั่นนะคะ จะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ นี่ค่ะ ดูสุวรรณภูมิสิคะ เมื่อคืนโดนฝนนะคะ สวยมากนะคะสำหรับสุวรรณภูมิ มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะ ตอนเด็กอาจจะยังสีไม่เงาเท่านี้ ยังแบบไม่แจ่มเท่านี้นะคะ ก็คือแต่ว่าสวยมาก เขาจะแดงนะคะ ยิ่งโตยิ่งแดงนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ มีใบไผ่มาแบ่งด้วยนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ หนูไม่ได้เรียงเลขนะคะ ต้องขออภัย หนูจะให้เป็นหมายเลขไป แต่ว่าช้อนหนูหมดนะคะ หนูก็เลยเลขไม่เรียงนะคะ อันนี้จะเป็นหมายเลขเจ็ดนะคะ ราคาห้าสิบบาท โคนใบจะออกชมพูนะคะ เป็นต้นเดี่ยวค่ะตัวเนี้ย ใบเริ่มยาวแล้วนะคะนี่ นะคะห้าสิบบาท เผื่อใครชอบนะคะ ใบแข็งนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งก็ราคาห้าสิบบาทนะคะ โคนใบชมพูเช่นเดียวกันนะคะ นี่ตัวนี้สวยเลย ห้าสิบบาทค่ะ อ่ะไปกันต่อนะคะ แล้วก็มีเบอร์สิบนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ขอห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เบอร์สิบค่ะ เบอร์สิบเอ็ดนะคะ เบอร์สิบเอ็ดอันนี้เป็นโทนเหลือบนะคะ มีติดด่างกลางใบนิดหน่อยนะคะ เบอร์สิบขออยู่ที่ราคาห้าสิบบาทค่ะ อ่าเพิ่งเห็นนะคะว่าหนูมีสิบสองหมายเลขเลยนะคะ อันนี้ขอเป็นเบอร์สิบช้อนเขียวแล้วกันนะคะ เบอร์สิบช้อนเขียวห้าสิบบาทนะคะนี่ อันนี้เบอร์สิบช้อนชมพูก็จะสีชมพูนะคะ ถ้าช้อนเขียวจะเป็นสีเหลือบนะคะ ใครรับเบอร์สิบช้อนไหนบอกได้เลยนะคะอ่าอันนี้เบอร์สิบเอ็ดนะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ เป็นใบหอกนะคะ ตัวเนี้ยนี่สีเหลือบๆเหมือนกันอ่าอันนี้หนูชอบเลยสีสวยนะคะ นี่มีความตัดขอบสีด้วยนะคะโคนใบจะเข้มหน่อยนะคะ อันนี้ให้ไปเบอร์สิบสองนะคะ ราคาห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปเบอร์หกนะคะ เบอร์หกอันนี้ก็ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นใบไผ่เรียวยาวหน่อยนะคะ โคนใบจะออกขาวชมพูนะคะ อันนี้ยักษ์ตีเมฆนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทกัดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ยักษ์ตีเมฆหริพุนชัยนะคะหริพุนชัยต้นละห้าสิบนะคะสำหรับหริพุนชัยจะเป็นไม้ใบยาวโทนน้ำตาลนะคะอ่าต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้าพระรักดิษราชเป็นไซส์สี่นิ้วนะคะ ใครสนใจต้นนี้หนูขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ เจ้าพระลักษณ์ดิษราชเริ่มกัดลายกันมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นอำนาจนะคะนี่ตอนเด็กๆจะออกเขียวแบบนี้นะคะ ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ อันนี้ขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะอำนาจ อันนี้นี่ค่ะเริ่มกัดมาแล้วนะคะ นายมั่นปืนยาวนะคะ นายมั่นปืนยาว ต้นละหกสิบนะคะ อันนี้เป็นไม้เก่าจะกัดแดงๆนะคะ อันนี้นินอายาลาแต่ว่าเขาจะออกเขียวนะคะ ผ่าออกมาแล้วมันเขียว นั่นมันก็เลยออกเขียวๆแผงๆหน่อยนะคะ ตัวเนี้ยนินอายาลาแผงหนูขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เสน่ห์อยู่ตรงสะโพกใบค่ะเขาจะกว้างๆนะคะ อันนี้จะเป็นสุพรรณหงส์นะคะ สุพรรณหงส์ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ สุพรรณหงส์เมื่อวานพ่อยกต้นแม่ให้ดูนะคะ หรือเมื่อวันก่อนเนี่ยค่ะ คลิปก่อนๆนะคะ ใครสนใจสามารถชมย้อนหลังได้เลยนะคะ สวยมากนะคะตัวเนี้ย อันนี้ลูกไม้รหัส B นะคะ รหัส B ตัวนี้ยิ่งเป็นกอเป็นช่อสวยนะคะ ขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะ ลูกไม้รหัส B ใบแข็งมากๆนะคะ นี่ค่ะอันนี้กระบี่ในร้อยนะคะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะ กระบี่ในร้อยนี่ลูกไม้อันนี้สวยมากนะคะ ขออยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะ ลูกไม้มีจุดนะคะตัวเนี้ย นี่สีเหลือบด้วยนะคะ ขอเป็นรหัสกอไก่นะคะ อันนี้นางฟ้านะคะ เอาไปราคาสามสิบบาทนะคะ นางฟ้าสวยมาก บางคนก็เรียกนางฟ้าจำแลงนะคะ อันนี้จะเป็นพิเภกนะคะ เริ่มกัดลายกันมาแล้วนะคะ พิเภกไซส์นี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ พิเภกค่ะ อันนี้คังจินดานะคะ ไม้ฟอร์มพุ่มใบดกนะคะ จะเป็นโทนแดงนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับคังจินดาค่ะนี่อันนี้อินทรารังสรรค์ค่ะ แอบอยู่ข้างเสานะคะ สีสวยนะคะ อินทรารังสรรค์ยิ่งโตยิ่งสวย เป็นไม้เก่าที่แบบว่าหน้าใบจะมันเงาแล้วก็ใบแข็งนะคะ มีแบ่งด้วยนะคะห้าสิบบาท รักเธอเสมอนะคะรักเธอเสมออันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะรักเธอเสมอเป็นไม้ป้ายนะคะสำหรับตัวนี้ก็ป้ายมาแล้วค่ะอันนี้จะเป็นนางรากสดแผงแดงนะคะจะแดงหมดเลยนะคะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะเป็นแดงใบยาวนะคะหนูไม่แน่ใจว่าเขาตั้งชื่อใหม่ด้วยหรือเปล่านะคะแต่หนูขายในนามนางรากสดแผงแดงแล้วกันนะคะตัวนี้แปดสิบบาทค่ะอ่ะอันนี้ตาละแม่กุสุมานะคะตัวนี้โทนมันจะออกชมพูแบบพาสเทลกว่าตาละแม่จันทานะคะนี่ใครสนใจอันนี้มีแบ่งหนึ่งต้นนะคะตาละแม่กุสุมาราคาห้าสิบบาทนะคะสวยมาก อันนี้ดาริกานะคะด่างมาแล้วเนี่ยค่ะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะดาริกา อันนี้นกน้อยนำโชคนะคะสวยมากนะคะสำหรับไซส์นี้นะคะใบบิดผิวมาเรียบร้อยนะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป แปดสิบบาทนะคะนกน้อยนำโชคนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะไม้ตัวนี้นี่ค่ะอันนี้หนูเจอนะคะบานชื่นนะคะบานชื่นเขาจะมีความป้ายมาแบบนี้นะคะอันนี้ป้ายที่แข้งมาสวยมากเลยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปเก้าสิบบาทนะคะสำหรับบานชื่นเจอมาหนึ่งต้นนะคะเดี๋ยวจะเช็คเพิ่มให้นะคะสำหรับบานชื่นน่าจะมีอีกนะคะใครสนใจขอเก้าสิบบาทนะคะเป็นไม้กาบมีแข้งนะคะอันนี้ป้ายมาด้วยนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นดุสิตธานีนะคะดุสิตธานีอันนี้จะเป็นไม้ออกแนวไม้กระดูกหน่อยนะคะเข้มเข้มๆแล้วก็ตัดกับพื้นออกสีแบบนี้นะคะออกสีแดงหน่อยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะดุสิตธานีค่ะอันนี้เป็นปราสาททองไซส์ใหญ่เลยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะกัดสีเต็มที่แล้วนะคะตัวนี้นี่ค่ะต้นแข็งนะคะใครรออยู่นะคะพอครั้งที่แล้วหนูเจอมาสองต้นก็มีพี่ๆถามกันมาอยู่นะคะสำหรับปราสาททองนะคะตัวนี้อันนี้ปิ่นลัดนะคะปิ่นลัดไม้เก่าอีกตัวหนึ่งนะคะปิ่นลัดเขาจะกัดชมพูด้านในด้วยนะคะอันนี้ก็ใกล้จะเริ่มกัดมาแล้วนะคะหนูขออยู่ที่ราคาเอาไปเก้าสิบบาทนะคะปิ่นลัดค่ะอันนี้จะเป็นสิริโชคนะคะสิริโชคจะเป็นโทนชมพูเส้นใบเขียวนะคะตัวนี้กัดลายมาเต็มที่แล้วนะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสิริโชคนี่ค่ะสวยมากเนี่ยค่ะอันนี้พญามัจจุราชนะคะอันนี้หนูขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะไซส์นี้อันนี้ไม้แข็งแรงมากนะคะสำหรับพญามัจจุราชจะออกโทนแดงเข้มนะคะ อ่าอันนี้จังหวัดอ่างทองนะคะไซส์นี้นะคะนี่เริ่มโตแล้วนะคะสำหรับจังหวัดอ่างทองไซส์นี้จะขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะในเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะอย่างที่วันก่อนหนูพาไปชมต้น แม่มานะคะ วันนี้มีลูกแบ่งนะคะ นี่รากทะลุเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บวรรัตนโกสินทร์นะคะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นแม่นะคะ ตอนนี้มีไซส์สี่นิ้วแบ่งแล้วนะคะ ใครสนใจเม็ดเริ่มขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ บวรรัตนโกสินทร์นะคะ นี่ค่ะ บวรรัตนโกสินทร์นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยเขาจะเป็นไม้ใบยาวนะคะ ใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ วันนี้มีมาแบ่งแล้วนะคะ เป็นไม้เก่าที่ทรงใบยาวสวยนะคะ ใครสนใจก็สามารถตามเก็บตามสะสมได้นะคะ ใบแข็งก้านแข็งค่ะ เวลาโตขึ้นนี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่อำนาจนะคะ สีเต็มก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เวลากัดเต็มนะคะ เพราะว่าตอนเด็กอ่ะมันจะติดเขียวนิดนึงนะคะ พอโตขึ้นจะออกแดงๆส้มๆเลยนะคะสำหรับอำนาจวันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม้นอกตู้ของพ่อเขานะคะ เขาก็เพิ่งที่หนูบอกชุดที่เติมดินนะคะ ตอนแรกใบยังไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งติดตัวนะคะ นี่ อันนี้ชุดที่เติมดินเปลี่ยนดินให้เขานะคะ ไว้นอกตู้ค่ะ อย่างตัวนี้นะคะนี่ อินทระรังสรรค์นะคะ ก็เริ่มแบบว่าใบสวยมาแล้วนะคะ ตัวนี้ต้นลูกก็ยังมีแบ่งอยู่ห้าสิบบาทนะคะ อินทระรังสรรค์นี่ค่ะ